กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสโกทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ตลาด สบายดีเด้อบาลี
ฮะ
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
น้องยูริ
สบายดี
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 เอ้า บ่จับมือกัน จับมือ ว้า
บ่จับ
ถ้าแม่นวาสนานี่จับแน่แน่นะ
จับน้ำเค็นนั่นเหรอน้ำเค็นจับอยู่เหรอ
อาจับไหมคะ
อ่า
จ้าเอ ว่าดอกเฮ้ยอันนี้บ่เบิ่งกันเลย ยูริ
แน่รถถูก
จ้าเอ อายุ
เบิ่งรถแน่อยากไป
บ่
จับน้ำเข็น
สบายดีเด้อ เอ้ย ไปเล่นน้ำวาสนาบ่ คานหรอบ่
ยังเด้บ่ได้ความบ่ได้
พร้อม
เอ
หยังเลยได้ความได้
อ
พร้อมแล้ว
เออ
พร้อมเมื่อวานนี่
โอ้ย
อืม วาสนานั่นท่านเอาไว้ในโซฟาน่ะเริ่มแล้ว
เริ่มดื้อ
งกก้นกระดอกกระดอบไปอือ
คนน้อย
โอ้ยเอาใช่กันยุมกันคือผู้ชายกัน
เออยุ่มเลยเฮ้ย อันเห็นมันหนานี่จนบาดเบิดมันยุ่มน่ะ โอ้วาสนาดิมันจับนี่มันเห็ดบ่ได้เดียวบางเฮาแล้วมันจับมัน จกเข้าไปแล้วมันยิกเลยยุ่มเลย เอ้ยดู อันนี้ได้เห็นยุ่มเป็นอยู่บ่อันนี้ บ่
หวาย
เอ้ย
ท่านกับท่านอย่างกับท่านยุ่มแล้วเด้
อันนี้
กันยุ่ม
เลี้ยงแม่รถใหม่น่ะสิดอกอีหลิ เลี้ยงแม่ก็สิเลี้ยงนะ
มีแต่รถ ว่าว่านี่ว่าเขาอยู่บอกเออเราขายรถผู้ได้ช่วยว่ะ ขายรถเสียเงินมาเลี้ยงว่ะ เออ
เลี้ยงนะ
ๆเอ
เออ
รถใหม่
้ย
เออเออ้
เอ ย
เออเออ
เอ้ ย
อ่า นะเต้
เอออยากไปบ่อยากไปเออ
อยากไปเลย
พวกนี้เนี่ยชวนมาตลาดซื้อเครื่องของบุญ
อืม
บัดแม่อ้วนบัดชวนมาไปวัดนั่นไปวัดนั่นก่อนมาพี่บัด
ก็เลยได้ไปเหมือนกันเลยดิ
กันเลยบัด
ไม่ลืมอย่างบ่ ไป ย่างเราตลาดไป อ่ะยูริคุยกับย่า คุยกับย่าละ
เฮ้ยเจะอย่าไปเที่ยวไปลูกว่ะ เออเจะอย่าเที่ยวไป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 
ออกมาแล้วก็อันสิเมื่อส่งอีก
ไม่ไปงั้น
อืม
ไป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 ตลาดก่อนไป
ไปจ้ะ
ไปไปลองไป
โมเมนต์เพิ่นปิดเบิดหรอบ่
คิดกับซัมมี่และ
อืม
แล้วมีกับยา
ตัวเพิ่นปิดเฮาบ่ได้ซื้อติ
คิดกับบริซื้อดีแล้วทำไมเสียเงิน
อืม เสียคือเก่า ก็ซื้อตัวเพิ่นเปิดแล้ว อ้าวคือสิมาให้ไวแท้
ให้แล้วก็แง่แง่สิเพิ่นบ่จักีเช้าบ่จักหยังนวดเลย
ฟนสบายด
สบายดี
ก็บ่เช้า
อ่า
สบายดี
แทนแทน
คือมอเตอร์ไซค์มีเสียงให้ว่ะ
ใจ นี่ ตัดภาพมาพี่แล้ววันนี้มาฮอดไปตลาดมาแล้วกะ
แง่ แง่
ถ่ายน้องยูริได้ประมาณสี่นาที
น้องอยู่ดีไปตลาดบ่
อืม
เอาพ่อพ่อแล้วจังหักออกซะเนาะสงสัยเข้า
ว่าอยู่
เอ๊ะ
มาส่ง
ว่าว่าเอ้าเอาที่ว่าสิถามที่ว่าจะว่าคือหูว่าจะไปตลาด
สบายดี
โดยโดยโดยสบายดี
เดี๋ยวเจอกันอยู่คนละมาขอจะไปนั่งทางนั้น
ใช้ใช้ของล่างจ้ะนะ
ยัด
ไปมาหาตามของล่างรถจะได้เลยนะ
ฮะ จักสายยางเพิ่นดึงมาหา
<laughs> โอ้แม่น
สบายดีเพราะว่า
เพื่อเพื่อนชาวเงินวันดึงชาวยางมาให้โยมนะ
มือมือ มือเฮามาน่ะมือไม่น้อยติ้มขามาน่ะสาวทองได้โชคเด้ก็ว่าสิมาหลานแต่มือนั้นเลยเลย
อะไร อิหยังลูกสบายดีก่อน สบายดีก่อนอีละ
ยายสบายดีก็ดก
โอ้ยไปไทยสองสามมื้อ
ไงเพื่อน
ไข่ยังลูก ไข่มือมือไข่ก็ว่านี่กูว่า
ไข่มือ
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 ใช้ไข่มือ
เป้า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 
ใช้
เพียงไข่มือ
ไอ้มองง่ายได้เนาะ
เจ็บบ่
แม่นมือ
เจ็บ
แม่นมองคิวๆนั่นบ่
มองง่าย
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี โดย
นี่นะ
ไปก่อนไปก่อน
ไปไปเดินทางปลอดภัยโดย
เตาพันดิ
ตอนแรกยังเจอกันไหมเพิ่นว่า
แล้ว
จะเจอบ่เจอแล้ว
นี่นี่ได้รับฉัน
ไป
ของยายสีนะ ไปขอแล้วแล้วแหละ เราให้กินอยู่ได้นี่
แล้วถามว่าอยู่ได้กินไหมคะ
อืมยายสีเราได้กินอยู่แล้ว จะได้กินบ่ได้กินได้เฮาก็บ่ฮู้ว่าเอาซื่อได้
มา บอกไปดี
เอาซื่อได้คือสิได้กินอยู่หั่นนะ ป่องสลีให้ลูกสาวคนแน่พู เอ๊
ยันแต่
กินบ่ปะเตนะกินบ่แม่ไอติมกินบ่
กินไหม
ปะจีปะเต
เป็นบอก
ขนมปังบ้านเขาเอิ้นข้าวจี
กินเป็นบ่ กินบังดูฮะสาวไทยกินกินปะเตบังดู
ปาเต้
แม่น
ปาเต้ปาเต้
มันเป็นอาหาร
ข้าวจีปาเต
อืมอ่า
เดี๋ยวเราเอาไป
อะไรยังไง
อ่า
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์อ่าแม่นขนมปัง
แม่นโอ้นี่แหละลองของเนาะนี่แหละ
ขนม
เออเอาเลยนั่นน่ะนะเออมาแรงจะกินต้มมาม่า
มันหิวมาแล้วที่ไหน
มาแรงกินต้มมาม่า
หิวมาแต่เฮือนหัว
โอ้ยเมื่อวานนี่พัดเสร็จมีกินกับตับหมูโอ้ยเป็นแซ่บ
โอ้ยบ่ได้ไปหาเนาะ
บ่เชื่อบ่เชื่อ
บริกินเนาะ
มันบ่ได้กินเนาะเออมาเสือมาเสือมาเสือ
บ่เชื่อบ่เชื่อบ่ได้กิน
แล้วแต่
แล้วแต่อย่าให้ใกล้
มันมันมีน้ำจิ้มบ่คือคือ
บอบอแค่นั้นแหละกินเลยแมน
เดี๋ยวเบียวก่อนมันสิกินบ่เบิด
เดี๋ยวดูอ่ะ
ลองกินเลย
หวานหวานเลยดีนะ มันดี
บ่มีหอยบักม่วงบ่
นั่นแหละนั่นแหละ แต่บอกแตง
บ่
หกม่วงพัน
มีบักม่วงบ่โอ้บ่แม่นมีบักแตงบัก
หมักแตงผักหอมแล้วก็
ดูอ่ะ
ชอดอยู่หันนะใส่อาหารเรียบร้อย
ด้วย เดี๋ยว
โอ้ยลูกข่อยสิเห็นได้บ่เขียวเห็นเนาะหากแต่เพิ่นมากมากได้มักสลีนะ
อืม
มักบัวบ่มียามนี่เป็นได้
มัม มักบัวมักเลยน้องเสือกับมักบัว
อืมพระ
แบบอยู่
ใช่บ่
อืม
ดูดูเลย
อืม
แตกได้เลย
มันหอมอันนี้เนาะ
แมน
เออ
หอมอันพักซี่
หอมผักชี
แซ่บหรือหิวปะจ๊ะ
ชวน ชวน
เออกินยังอยู่บ่กิน
ชวนป้ากินดีกว่านะ
รักกินก่อนนะ
เจ้าป้าอยากจ้ะ
โอ้
งอกเลย
กินซะ
ป้า
เดี๋ยวว่ากินมาด้วย
ป้างอกเลย งอกแต่ก็งอกดอกเฮ็ดจังนี่อยู่บ้านเจ้าโค งอกไก่บนเมื่อแล้ว เฮ้ย
บ่ค่อยหนาวพี่น้อง
อือบัวหนาวบ่นี่
อ่า
มัน
มื้อมื้ออันเพิ่นกินกันมื้อนั้นเนาะ
อืมเย็นเลยมื้อหน้าเย็นมันมันสิเป็นในที่ไหนบ้านเฮานะมันสิแบบว่า
เย็นได้มื้อน่ะ หนาว อืมอากาศบ่คือเก่าเนาะ
อากาศบ่คือแบบ มื้อหนึ่งมีสองสาม
อาทิตย์หนึ่งมันสิมีสองสามมื้อ
แม่นแบบ
อืมมื้อละมื้อนึง
มื้อหนึ่งก็มีอันเทื่อร้อนก็มีหนาวก็มี
แม่น
เทื่อตอนแรกมานี่ลมเมื่อคืนนี่ลมแห้งได้เมื่อคืนนี่ก็ได้
ลมแต่บ่ได้ยินเนาะ
แม่นลมแต่บ่เย็น เพราะว่าข่อยได้ยินเสียงอู้อู้อยู่ไปอยู่ในเฮือนนะเอาเจ้าเจ้าไปพุ่นก่อนบ่
อืมเพราะว่า
อ๋อ
ไปหาป้าจอยก่อนเพราะว่ายังทันเห็นไงอยากเห็นน้องวัฒนา
อืมเห็นแล้วบ่บัดนี้
เห็นแล้ว ก็เลยหาป้าจอยแล้วก็เลยมานี่
อืม อืม
หามันหาไปเพื่อนแล้วว่าเจ้าไปอยู่เจ้าไปวัด
อืม
ก็เลยถ่ายได้นี่
บ่
อ้าวถ่าถ่าของถ่าของคอยเนาะคนคืนหอดเนาะ
เห็นซะ เห็น เห็นชาวเงินนั่นโทรไปว่า สิมาแล้วบ่เพิ่นว่ากำลังฮอด
คืนหอดตัวไปไทยมือเดียวเนาะ
กลับมาป้าเลย
หนีมานี่จากนำมาหอดหลุดแล้ว
โอ้ยก็
ไปบอกไปหน่อยมือหลาย
ก็คิดฮอดอยู่ ตามมาเลยบ่
อืม
ก็คือน้อยอันพ่อนั่นก็คือแป๊บเดียวเนาะ
อืม
อะไรอ่ะ
เพราะว่า
ว่าเฮามาอยู่บ้านได้มือหนึ่งบ่
คือว่ามาบ่ได้อันนั้นแป๊บเดียวเพิ่นก็ตามมา
เข้ามาวันที่หนึ่งเพิ่นก็มาวันที่สาม
สามสองมือ
อืม แบบ
เพราะว่าพวกพี่น้องเพิ่นกับกับกรุงเทพเบิดแล้ว
เอาเขียวอันนึง เพราะว่าเขียวน่ะมันเบิดอันอื่นยังเบิดเลยยกเว้นอันนี้ก็ได้
อืม กลับเบิดละบ่อัน
กับเบิดแล้ว
ซื้อเมื่อไหร่
แม่นไผจะอยู่บ้านนะแม่
ซื้อยังหลายหลายค่าหน่อย
ยาย
แฝดกับกับแฝดกับอยู่กรุงเทพบ่น่ะ
อ๋อแฟนกับกับบาทในเมืองอีบาทในเมืองกับบาทที่
อืม
ก็ได้ก็ได้มันง่ายกับ
สาวทองไป
อ๋อ
ก็ได้
เพิ่นกลับไปเรียนหนังสือ
บ่บ่อย่าดอกว่าเนี่ยไม่ต้องใส่ได้ห่างแต่ว่ามันแค่เบิด
อ๋อ
ยายก็อยู่กับพวกป้าๆที่อยู่ข้างๆบ้านนั่นแหละ
ก่อนซื่อนะ
อ
เขาซอยกันดูแลเพิ่นนะ
ืม แต่ในบ้านน่ะมีแต่ยายอยู่
แม่นจ้ะ
พ่อกับแม่เด้
พ่อกับแม่กับ
อยู่บ้านในเมือง
ไปไปมาๆแม่เพิ่นก็เพิ่นก็ต้องเปิดร้านเพิ่นกันน่ะ
อ๋อแบบ อ๋อ
เสาร์อาทิตย์เพิ่นกลับมาเบิ่งยายจังซี่นะ
อ๋อ
เฮ้ยครีมครีมหน้าใส
ใส่
หน้าเขานี่บ่ค่อยบ่ได้ใส่ครีมเลย หน้าแตกหน้าแบบลอก
สู่ชีวิตแห้ง
โอ้ยอันลอกและถ้าหนาวยังลอก
ชีวิตแห้งว่ะ
ลอกตาม
ของข่อยบ่ เออน้องของข่อยด้วยนะ เราข่อยลืม
มันขี้ขลาดทาครีมน้ำเลี้ยงลูกแล้วก็เมื่อยแล้วก็บ่
อืม
แม่นี่แล้วบางมื้อแบบว่าขี้ข้านก็คือว่าขี้ข้านด้วยนะ
ได้ดูแล บ่ได้ดูแลตัวเองเลย
ติดปากติดคอเลยกินเนี่ย ยันแต่หมูกินน้ำ
บอก บ่บอกกันเนาะเดี๋ยวไปเอากันให้ชูกัน มันเนี่ยหาอะไรชู
เดี๋ยวเช็ดได้เช็ดได้เช็ด
ก็ออกไปติดปากติดคอ
ตามสบายบ่
ติดตามสบาย
ได้ใส่
เอ้ย
แล้วก็ ธรรมดาแล้วไพ่จะพาโง่ไว้พุ่น
อ่า
ไพ่ปาดโง่
พาตะกี้นางอยู่ไหนเด้
อ่าตะกี้นั่งอยู่ในเด้
อ๋อ
นี่กี้นางอยู่ไหน
มานี่มารับเจ้าก็ได้พากันคนลงมานอกมานี่
เหรอว่าคนออกมาก็เห็นมีอ่ะ
คนไหน
คนคนนี่แหละไอ้คนคนนี่ออกมา
คนคนคนได้ไม่
อ๋อคือว่า
เพราะว่าเขาคิดว่าจะมากินน้ำเจ้าอยู่แล้วเนาะเออ
ได้คนนั่งกินเลย
คนคนออกมาเพิ่นว่า
เจ้ามาตลาดนะก็ได้ปะของกินไว้ใน
เพิ่นมาแต่วัด
ว่าเกิดผู้ใดก็ใส่เป็นคงเจะของ
เก็บสบาย
เดินของของเฮา
อืม
ใส่ใส่เดี๋ยวไปเนี่ย
บ่แม่น
เพิ่นมาแต่วัด อ้าว
อย่างนี้บัดนี้สบายดีจังเลย
บ่หลายดอก
ใจยาวเท่าเลยล่ะ ใจยาวว่าถาน้องจะดีนะ
โอ้ยถามชื่อนั่นกะ
นั่งอยู่นี่ตาแห้งเนี่ยลมเข้าตา
ลมแห้งเนาะ อ่าเย็น นั่งอยู่นี่มันยังหนาวแล้วนะเฮ้ยตอนแรงเนาะ
บอยบอย หนาวก็เอาผ้ากั้งมา
ใจย้อยคิดฮอด
พระเพิ่นพระเพิ่นพากันนัดกันนัดกันกินอย่างเดียวอยู่
ผ้าผ้าห่มผ้าห่มเขาก็เอาผ้าห่มมาคลุม คือตอนนั้นพวกเพื่อนไปเหนือเมื่อนั้นอันชุดนั้นเด้เจ๊กองกับคลุมผ้าได้นะ
อืม บ่อน แมลงนี่เพิ่นพากันนัดกันกินหยัง
ต้มมาม่า
จักเด้ต้มมาม่าบ่สาธุ
ประมาณ
ไปตายดีคอแท้ซะเนาะ ต้มมาม่าสดน้ำมันร้อนนะ
ลวกคองไป
แต่อิ่มไว้ทุกผู้ของดีคอเข้ามาละ
อันนั้นแล้ว
เอ้ายกยกนึงเนี่ยเพิ่นยังบ่นั่นอยู่ยกมาบาทที่สองบาทนี่บาท
นี่
ยก
นี้เขายันตูมน้อยเพิ่นข่อยบ่
ซิมนี่ดิ
บ่ตูบน้อยแล้วข่อย
นี่ดีคอจ้ะ
อยู่ใช่ค่ะ
ถังขยะแล้วบัด
หืม
ถังขยะมัน
อันกะยะ
อ๋อมีวันดมเลยแหละ <laughs> งง
ถ่ายอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ถ่ายเนาะ
กล้องคือบุบับบุบับจีดอก
โอ้เฮ็ดอันใดก็ได้ไอ้กล่องค่ะ
มาตรฐานบ่
<laughs> มาตรฐาน
ว่าผม
ไม่กันสั่นเด้
ผมหายกว่าไฟ
ไม่กันสั่นตัวเอง
ขี่มอไซค์มาเลย
อืม เอ้ยแล้วมีอันร้านบิวตี้มีแบบนี้ขายบ่
โอเคเนี่ย
แนวหนีบหัว
บ่บ่มีแบบนี้
เพราะว่าเวลาอาบน้ำลืมเอามา
นอกจากที่เนาะ
แบบนี้นะบ่มีแต่ว่ามี
หมายถึงอันนี้เราอะไรเราบริซีเรียสออกแบบ
ธรรมดา
อืมอันนี้มันคือเห็นอยู่บ่บ่เลย
ไหนนะ
ไปเบิ่งดู
มีมี มีให้ให้จักอันบ่ <laughs> เวลาอาบน้ำยากข้างในผมนี่
อืม นี่อ่ะ
บัตเตอร์ไว้บ่ถ้าว่าเขา
อืม
อยู่เพื่อนน่ะมีอยู่สองอัน
กินมันจะเป็นอย่างกับเสียงเขาจะบ่
อืม
ที่มันดัง
อืมโอ้โหเราอ่ะ
เสียงเจ
ดีไอดีไอโอด
ดีคอข่อยมาแล้วเอาก้อนหมูเลย
เอาแม่ในคอหรือคอเนี่ย
อืม
กินน้ำบักนาวน้ำอุ่นเมื่อเช้าเสียเลยจ้ะ
โอ้กิน
เอาบักโม่เข้าไป
สรุปแล้วตามว่าหมูหุงนี่
กินแล้วโม
เอาลูกให้อยู่
ลูกหายแล้ว
ทำให้
เดี๋ยวมาใหม่
มาแดงเนาะ
ให้กิน
บอ
รอบแรงเนาะ
มือแรกก็จะมาอยู่อยู่ มาอยู่พอมือแรกเขาสิไปใส่
จะไปใช้
สิไปใช้มาแรงอ่ะรถล่างกับมีนี่ก็ญาติของประตูมา
อืม
มีใครไปอ่ะ
อืม
ก็แล้วเจ้าจะพาเราไป
ไปใส่
ค่อยจะไปใช้
นั่นแหละจึงว่า
บอกกันว่าสิมาหนีแหล้วบอยานบอยานมีธุระว่าไปซื้อของให้อนางนะมือใหม่บอก
บ่มีบ่มีบ่มี อ่าเอ้าเจ้าของยังบ่มามือแรงมือแรงมือ
เนาะเออเจ้าของ
ใช่
แรงเพิ่นมา
เพิ่นบ่มาเขาสิไป
อยู่ใช้เดียวในเจ้าของมัน
อยู่บ้านยา
อ๋อเมื่อบ้านนะ
แล้วเหลือแต่แบบนี้
อ๋อแบบนี้คนเฒ่าบ่ต้องเอา
มา
บ่ได้เลยตัวนี้
มันมันผมยาวผมผม
ผมมันยาว
อืม
หลายมาที่นี่รวบขึ้นดิ พันกระปะเขาแหวนมอไซค์มาเมื่อกี้
มัดไว้ด้วย
เอารถเจ้าไปขโมยใช้เจ้าได้ค่ะ
เอาพวกเพิ่นเอาไป
อ๋อเขานั่งเอาไป
เอาแล้วขี่รถบ่ไปรถจักรบ่
ขี่รถจักรไป
อ๋อ ขี่รถพอน้องเซอร์ได้ไปส่งนะ
เฮ้ย
บอบอกที่ว่าบอกให้ไปส่งแล้วเพิ่นมาบัตรขามามันสิบ่มีรถมาก็เลยเอารถมอไซค์มา
คำเฒ่านะ อืมแม่นความแล้ว โอ้ใช่ก็ได้ละ
อืม
บัดไกลไปละ
เดี๋ยวมามื้อแรง เพราะว่าไอติมหายไอติมงงเงีย
มื้อแดงเพิ่นสิไปตาม ให้บ่จักยั่วติ
แหงนแหงนแหงนเสียงหาย
เสียงมอเตอร์ไซค์อ่ะเงียนเงียนเมื่อวานนี่
เนาะ
น้องไอติมจักปีนะ
เพิ่น
ปีหาเดือน
ปีห้าเดือน
ปีห้าเดือน
เพิ่นไปขุดกระปูกับผัวเพิ่นน่ะลูกให้
ซ้ำกันบ่กับน้อง พิง เด้มือเนาะคิดว่าพิงบ่แม่น
ไป ไปแล้วบ่
กายมากที่นี่บ่เห็นนะในเฮือนน่ะในรถน่ะอืม
ไปแล้วเหรอ
ไอติมบอกหายเงียนเงียน
ไปแล้ว
ไอติมให้เงียนเงียน
เมื่อวาน เมื่อวานไปขุดกระปูม่วนม่วนแต่ว่ามันบ่
ม่วนแต่ป้าลูกให้ปะเตอร์ให้ยั่วบ่บ่ได้ได้ยั่วแบบให้เพิ่นบ่เอาเอาแต่พ่อกับแม่เพิ่น
<laughs> เด็กโต
ไปชวนแน่นี่ ชวนไปไง
โอ้ยกูไปคุดกูมือเห็นว่าชวนแน่เนาะ
เพิ่นไปไง
กินจนเบื่อแล้วกับปูนะมันคิวก็ได้
ดินดินมันแก่น
ตายได้ก่อนเนาะเบิดเลยอัดใจ
อืม
ช่วงนี้มันไอเนาะ
อืม เออ
กินไรมันไอ
ย้อนกินกับปูอ่ะอืมอันนี้กะ
เสียงจะบ่มีดิ
เออกินกระปูได้นี่ดิกระปู
อืม อืม
ยังก้างกระปูโคตรคอ
เจ้ากำลังอัพเชฟไปอยู่
ว่าไปแล้วพี่น้องเลย
คนอยู่นี่เพิ่นก็ได้กินนะคนยุงเทพตีบ่ได้กิน
อ่า
เออคิวสิตายกับปูนานะ กินจนเบื่อแล้ว
คอยยังบ่ได้กินในปีนี้นะโอ้ยดิ
เจ้าขี่กระแหเรื่องของเจ้าได้นะ
แม่นอยู่จะออกกระถืออยู่
เจ้าไปคุดเจ้าขี่ข้านก็แล้วแต่แล้วนะเนาะ
จะออกกระถืออยู่
อืม
ขี้ดินแก่นแก่น
ฮะ เขาเบื่อเลย
อืมซ้ำสิคูดได้อยู่หลังบาทหลังบาท
พูดดูใช่
ไปคุยดูหวยเนาะมันจะงอนเนาะ
ประตือ
แม่นหน้าทางหลวง
งานโอ้ย
ดินแก่นแห้งใส่จนว่าไอเตอร์แล้วใส่จนว่า
บนดินทราย ดังติ้งติ้งเลย
ไอเตอร์ได้คุณให้กิน
อืม
อืม
จะดี
ได้โต ให้มาพี่กายเนี่ยว่าจีกระปูกินนะ
แม่ว่ามีปะ
มีเลย
อืม
ตอนไหนว่าโอด
จีกระปูให้เพิ่นกินนะ
คอยเห็นเจ้าคลิปลงอยู่ปีกายเนี่ย
อืม
อืม
อันน่ะ ติ๊กต็อก อันน่ะ
ไม่ได้
เนาะ
คลิปสั้นน่ะนะ
พูดเลย
อันนั้นน้ำสาวยังอะไรสาวจันมันเด้น้ำสาวจัน
อ๋อแม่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 
จี
สาวจัน
ชาวจัน
จีกระปูอันนะที่มันไตมาตอนแรกมันไตมาตัวนึง
แล้วมาขาย
อืม
แล้วเพิ่นจับจี
โอ้ยแต่ญาติใช่ปะ
ใครคอยบอกเออจะจำมาได้
เนาะ
จนลืมเนี่ยมันจนลืม
เพิ่นจับจีกิน
คอยเห็นในคลิปในคลิปสั้นเจ้าไผเอาลงเห็นในห้องบ่
อัน จักจำไม่ได้เลย
บอกจำบ่ได้
เพิ่นจับจีกินแล้ววันนี้แหละแล้วเราเอามาให้บัดนี้ก็เลยจียาวเลยจีเพิ่นกินนะ
เอาแหละเจ้าก็โหดไล่แท้ปูมาเยี่ยมมันสิกระจับจี้
ลืมแล้วได้ลืมลืมแล้วลืมแล้วจำบ่ได้
บ้านเฮานี่เพิ่นบ่กล้าเด้เนาะ
เอายางมาหา
กิน
เนาะ
จับจีกินได้
ได้สิ
กันกำลังนั่งอยู่นี่เนาะ
สายโหดแต่ว่า
เออ
เออ จับหลุดแล้ว
หนาวได้ผีนะเนาะ
อืม
หนาวดีเนี่ยจังหน่อยเองย่านอยู่ย่านหนาว
นั่ง นั่งอยู่กองที่ไพ่เด้
อันนี้ก็ย่านหนาวอยู่นี่ก็
อู้แต่ว่าปีที่แล้วหนาวจนไข่มาแต่ว่าปีนี้เตรียมเสื้อผ้ามายังหนาเลย
อืม บ่
แต่ฮ้อนบัดนี้ฮ้อน
หนาวแล้ว
แต่ยังไม่กันหนาว
คือถ้าไปเมื่อนั้นนะ ใส่เสื้อปักนานา
ใส่เสื้อมันหนาวเพื่ออะไรใครยอด
เออ หอนค่ะหอนแน่
ไปคนสุดท้ายเราเพื่ออะไรคะเนี่ย
งัวเข้ามาแล้วเอฟ
เออ
ไหลงัวคักเนาะ
หมาอีหยังแดงๆนี่มะขะเจี๊ยบบอก
มากระเจี๊ยบเก็บมาไหม
โอ้ยต้มต้มเอาเอาไปต้มกินแซ่บเลย
เก็บมาไหมลายได้
บ่
อืมอยู่พุ่นก็มีพี่ก็มีบริบ้านเฮาบริมีแถวใด
ไม่ได้เก็บตากแห้งบ่
เหรอเขาบ่
ยังบ่เคยต้ม
อืม
กินเนาะ
มะเขือเด้
โอ้ยต้ม
กิน
ต้ม
ต้ม
อยู่
เจ้าน่ะเอาไปรถ
ต้มใส่น้ำตาลบ่
ต้มมะแดงนี่สิ
ไปไปเก็บไว้สิ
แต่คิดว่า
ไปไปสิไปเบิ่งพี่น้อง
นะ
ไปไอ้
เพราะว่า
เออไปไป
ส่วนมากบ้านแม่น้อยติ้มอ่ะมันบ่ค่อยมี
เอาว่าของยายเนี่ยว่า
เอาเอาเอานี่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 
เอา มันบ่ค่อยมีหมากกระเจี๊ยบได้บ้านบ้าน
เฮ้ย ต้องเอาอัน
ต้องเอาไปตากไง
ต้องเอากรรไกรไปตัด
แมนเพราะว่ามันอันนี้
มันหยาบ
มันหยาบ
เอาตะกร้ามาเลยสบาย
เออ
ไว้เด้อไว้เด้อลูกไห้เด้อ
เฮ้ยแล้วนี่เดี๋ยวนี่ละเก็บตัวนี้เดี๋ยวเอาไปต้ม
เออเออ
อืม
เดี๋ยวถ่าถ่าตะกร้าก่อน เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันสองทองให้เราศึกษาสองให้ยาวมาเบิ่งกัน
แพงได้โลนึงน่ะตากแห้งน่ะ
อยู่ไทยรอดจะป่าตัวหูแต่ว่า
ก่อนที่ให้แล้วแล้วต้มชุบกินข่อยยัง
โอ้ ทั้งหลังก็เต็ม
ทางร้านบ้านคือจะมี
ว่ามันดอกใหม่เด้แดงแดงแดง
ดอกกระเจี๊ยบ
อืม
สิให้แล้วต้มชุบกิน มื้อแรกนี่จานเลยต้มแบบเฮาบ่ได้ตากแห้งจากแห้ง
ฮึฮึต้มสดก็ได้
ต้มทอดก็ได้
แม่นโอ้ยอย่าไปดึงนะมันมีขนนะ
อืม
เฮ็ดได้จ้ะ
แล้วก็
บ่เดี๋ยวถา
เอาเอาอันข้างกลางมันออกแล้วก็ไปตากแห้ง
ต้มสดก็ได้
อืม เอาเมื่อ
นี่ไหนกินสดก็ได้ แต่มันมีขี้ดินเด้
ต้มนั่นต้มในไหนต้มข้างในนี่บ่
บ่ต้มเบิดแล้ว
ต้มมันนี่ดอกมันนี่นะ
โอ
ต้มเบิดนี่แล้ว
้
อัน เอฟ ซี ก็มาบอกเขาอยู่
น่ายำเลย
มันสีสมสม
อืม
มันสมมันบ้าน
แม่นสมสมพอดีบ้านเฮา
ในบ้านมันเอิ้นชมพอดีใส่เอาใบใส่ถุงใส่แกงเนาะ
อืม บ่มีซอสซ้ำนี่แล้ว
อืม
บ่มีหยังซอสซ้ำนี่ละ
อืม บ้านทั้งห้องสมพอดี
กินกับสมก็ได้นี่กินกับแจ่ว
ลูกอัน เอฟ ซี น่ะเขาโทรมาบอกอยู่ให้เก็บ
บ่ข้างล่างได้
อืม
มาให้เก็บ
เก็บ เก็บตากไว้แล้วว่าต้มน้ำกระเจี๊ยบกินเหรอ
เก็บ อืม
ใส่ตู้
นะอันนั้น
อันนี้มันแบบว่ามันแก่แล้วนะมันรุนเนี่ยได้
มาแข้งขม ตัดตัด
ตัดเอาไปต้มน้ำ
ตัดเอาเลยนะตัดแล้วก็
มาอุ้มบ่อุ้มบ่
อุ้มไหมคะ
อุ้มไหมคะ
อุ้มไหมเออ
ไปเด็กกันไก่เลยเธอจะดึงเห็นยัง
กาดมันอยากสิแข็งเลยกาด
สวัสดีค่
ขนาดตัดยังบอน
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ ลูกสาวข่อย
ขนาดตัดยังบอนอันนี้เลย
อืม
ป้าใครล่ะเอามาปลูก
ไม่ได้ปลูกมันเกิดเองได้
ฮะ ป้าน ยังลูก
เป็นยังไงดิ
ป้าฮอนแดดได้เนาะ
เบื้องหลังบ้านคุณก็มี เดี๋ยวเลย
แห้งแดดแห้งเยอะ
เกิดขึ้นเองมันต้องมีหมากบอก
แม่นนี่แหละแบบนี้แหละในมันโดนนี่เด้วิวมีตักแตนวิวอุ้ยไข่วิว
อืม
หรือว่าตักแตนลูก หรือตักแตน
เจี๊ยบกระเจี๊ยบมันมีสองแบบพี่น้องกระเจี๊ยบมันมีแบบแดงกับแบบเขียวแบบเขียวกี้ก็ตำบักหุ่ง
เนี่ย เลือดมันออก อืม
อืม
เอาให้ตูมไป
มันมันมาแต่ไหน
แมงมันใช้แมงแตนว่าแมงมัน
เขียวมันโมเมนต์หมากอันบ่หมากยาวๆบ่
กัน
มันมาบ่อย
อันหมากมีเมือกเมือกกันนะ
กระเจี๊ยบ
อันนั้นแหละกระเจี๊ยบเผือก
เออนั่นแหละแต่ว่าอันนั้นบ่
อะไรล่ะ กระเจี๊ยบมันมีสองแบบอันนี้คือกระเจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบดอกแดงแล้วก็มีกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเขียว
อืม อืมอันนั้นกระเจี๊ยบเขียว
ไปกินกับน้ำพริกกันบ่
แม่นแม่น
แม่กี้ก็ตำบักหุ่ง
คอยได้ห่มนะ
เอ้ย
ที่พี่น้องไอติ้มกินในคลิปค่ะพี่น้อง
พูดพบไง
แม่นแม่นกระเจี๊ยบนั่นแหละ
คอยได้ห่ม
ข่อยก็ว่าเจ้าเฮ็ดหยังข่อยก็เลยยันถึกเจ้าข่อยก็ย่ามาเพิ่นก็ย่ามาหาโฮมข่อย
แต่เป็นแต่เป็นหาห่มดิ
เบิ่งแน่ก็ข่อยสิต้นใส่เจ้า
อืม ไม่ได้มีอย่างมีแต่สิตดสิโม่นี่
อ้าวมาก้มโฮมชนโฮมข่อยได้
โทษโพ ไม่ได้มีเรื่องวิชังนั่น
เกิดเองตามธรรมชาติเนาะ
เอายังร้องเพลงยังนะ
อ้าวยังไม่ได้แมงแตนอ้าวอ้าว
โอ้ยนึกว่าร้องเพลงอีชังนะ
หยาบหยาบ
รับให้ตู้ไปจับหลังมานี่
ร้อง ร้องเพลงบ่มีดนตรี
ไปน้ำมีโจ้หัวเบี้ยว
ฮะ ให้ประตูไปแล้วไปให้ประตูบังเด้อให้ประตูไปจี้ให้เด้อ
โอ้ไปแล้วเพิ่งเพิ่งไปแล้วโอ้โอ้โอ้ น้องวิวรี่ไปแล้ว
นี่เวลานี่คนตกลงมานี่นะ
นี่นะตัดเอาแล้วแหละตัวนี้เข้าไปล่างเอา ตาก
โอ้เจ้าจูกับบุอึด
ตากแห้งไว้ เอา
นี่นี่ถ้าที่เขาปลูกขายนี่แดงสดแดงงามแต่ว่าต้นนี้มันถือกัน
อืม กี่พุ่นซื่อๆ
แมนแต่ว่าดอกมันสวยเด้
เราต้องไปแช่น้ำล้างออกก่อน
อืม มันตึกกี่พุ่นซื่อๆเขาก็ไปล้างน้ำแล้วเขาก็ตากนะเฮ้ย
แต่ว่า หยาบเด้ หยาบ
มาไว้ไว้หลานมาน้ำห้นเลยนะ
พอแล้วเดี๋ยวเอาไปอั่นต้มอันทดสอบเบิ่งก่อน
เออ
ถ้ามัน
ลองเลยเนาะ
ถ้าถ้ามันแฉบค่อยมาเอาอีกว่ะ
ถ้ามันแสบมาเอาอีก
มันรักก็ได้จ้ะ
หม้อหนึ่งพอดีพี่น้องหม้อหนึ่ง
อืม อืม เมื่อล่างเบิ่ง
มันเปลืองน้ำตาลเนาะเนาะ
แมนใส่ตาใส่เกลือมั้งบรุนเดี๋ยว
อืมเฮา เฮาเฮาก็บ่ต้องใช้หลายเฮา
บ่ได้ต้นงาน
แม่นทั้งหลังก็มีสองต้นพู
ยามฝนนี่เบี้ยมันนี่หลายหลายเลย
มองนี้เนาะ เฮ็ดยังมองนี้ไปลงบ่
เพิ่นเอาไว้เฮ็ดเฮือน
แต่เพิ่นมีงานเด้ มีงานเนี่ยมาคักนี่ว่าเลยเลยว่า
อืมอืมอืม อาณาจักรเพิ่นพี่น้อง
คอย นี่มันนะจ๊ะ
อาณาจักร
อาณาจักร
กว้างคักแต่ว่าหาสิปุ่นแน่
เอ้าเตียงมันเอารถคันไหน เดี๋ยวยังเมื่อกี้นี่ วาย
เที่ยวเลยง่ายเลยป่ะ
ลาแล้วบ่วะดิ
นี่เลยแล้วได้แล้วเนาะ
โอเคโอเคชาลาละกะลาเนาะไปเฮากะ
ลูกพ่อใหม่อยู่
เรียบเรียบร้อย
โอเคคลิปนี้กะ
มาต้มลองอยู่พุ่นบ่เดี๋ยวมามื้อแรกมาใหม่
ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคือเก่า
มาแรงครับพ่อกัน
ไปแล้วเนาะค่ะสบายดีโดย
ไปดี
ถ้าบ่มีมอไซค์ขี่กะ มาเอาก็ได้เด้อ
เย้
ไปลงแล้ว
เอามอไซค์เฮงบ่
โดย ฮะ
เอามอไซค์เฮงหรือมอไซค์เก่า
แล้วแต่เอาคันไหนก็ได้
เออเอาไม่แล้ว
อ่า
มันจะได้เฮงว่ะ
ได้แล้ว
เฮงเด้
ได้เพื่ออยากไปไสหนนะ
เลย อ่าได้อยู่พี่น้องเลย
เงินทองเสียแล้วขอบคุณหลายๆสาวทอง
อืม
โดย
เพื่ออยากไปไสหนะ
เมื่อไรจะเอ้ยนางมาเมื่อนี้บอก
สาวทองใจสปอร์ตดีเด้อพี่น้อง
เมื่อนี้แหละว่ามันแรงมาช่วงบ่ายๆแน่ผม
ฮะ ถ้าว่าแบบ ไปหันไปเนียนจังสะดวกนะ
อืมนี่ก็ยังมีคันเดียวนะญาติกันอยู่เพราะคัน
อืม
หยาดหยาดก็ขี่
หนึ่งก็นั่งเอาไป
เมื่อจังเอามาคืน
รถ
เอ้าเฮ้ย
เอาเว้ย
เอาอย่าง
เอา
ไงายท้องลุกอ่ะ
เอาคือเก่งแท้ลูกไพ่น่ะ
นี่
ลุกลุกลุก
ไอ
ไปมาน้องเสือไป
เอาหนูแล่นเก่าเลยนะลุกลุกลุก
ไปเอาเอาเลยนะ
เอาเก่งแท้นี่
ไปเมื่อเด้อเตาเงินสบายสาทองไปแล้วสบายดีเด้
โอ้ยโดยบายบาย
อโดย
ไปไปพ่อแม่พี่น้อง
ได้สบายดีน้ำไม้มาแรงมาแรง
สาวไทยตามมา
ปิ้นได้ป่ะ
ปิดเลย
ฮอด
ตามมา
เจอกันแล้ว
เนอะ
หาหอนเฮือน
เจ้าจ่ายเงินหรือเปล่า
บ่
เออ
ซี่บาน
เต็มไว้
เมื่อเช้าจ้ะ
พี่หน้าพี่หน้าคอยใจ
โอเค โอเคเมื่อเช้า
สาวทองเอฟซีมาไปหาสาวใบกับสาวทองบอกไปแน่นอนวะ
ไปไปหาพระจอยมาเรียบร้อยเลย
ไปหาครบแล้ว
โดยโดย
อย่าลืมไรคอยบอกเจ้าเดี๋ยวไหน
เอาข่อยลืมแหละ
คอยหามือผูกแขนนั่นคอยน้ำเจ้าไปห้องเฮือนเด้มาพี่ก็น้ำห้องพี่
จะบอกหยัง จะบอก เอานำไปอีกสิเป็นหยังนะ
นี่ถ้าคอยบ่น้ำไปวัดมหาโชคน้ำหา เออคอยมีรถไปซื้อ
<laughs> โอเค โอเคจ้ะนะเออโดยโดยโดยสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี